สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สน่อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ มาผมมาพอกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ่น้อยน้องหญิงครับ กับบรรยากาศยามค่ำครับพี่น้องหกโมงแลง ช่างไฟเพิ่งเลิกงานครับ เพิ่นต้องการที่สิเก็บ งานสายให้เรียบร้อยเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เลย เลิกงานช้าครับมื้อนี้เฮ็ดโอ ทำโอครับ ก็คืองานสรุปคร่าวๆเนาะครับ รอบค่ำครับ นี่ครับงานฝ้า ขึ้นโค้งก็คือ สันบนขึ้นเรียบร้อยหมดแล้วครับสันล่างก็ได้ห้องนี้เนาะ ห้องนี้เพิ่นก็ขึ้นแล้วครับแต่ว่าห้องใหญ่เพิ่นยังบ่ขึ้น มื้ออื่นเพิ่นจะมาเก็บ เพราะว่าเพิ่น ให้ช่างไฟเนาะครับเนาะ พุ่นน่ะ นักเลงขนาดนักเลงขนาด มาเลยมานี้ ลุกลิก นักเลงแท้ ไอ้โดว่าจะนักเลงหลายบักน้อยๆ เนี่ยทำท่าเลย จักหาหยังกินพี่น้องเอ้ยปล่อยไว้แต่ละมื้อแต่ละเว็น เห็นอิหยังมีกินบ่ได้ ลูกดีกว่าจัดเองถ้ามีกินสวัสดีครับ
พอดีไปต่างอำเภอกับเพื่อนมา ขากลับเลยมาแวะ
ครับพี่น้องช่างไฟก็ยังตอนนี้กำลังห้อยสายในห้องครัวครับ เพิ่นกำลังห้อยสายในห้องครัว คือเพิ่นสิเอาให้แล้วนั่นล่ะครับพี่น้องสิเก็บห้อยสายให้แล้วเนาะ ส่วนพวก จุดสวิตช์ปลั๊กเปิกมือของหมู่นั้น ก็ มาเก็บทีหลังครับ หลังจากที่ห้อยสายแล้วเรียบร้อยหมดนี่เห็นบ่นำไฟที่ต้องมาหย่อนแต่ละจุดแต่ละจุดกับปอนสายออกมาหมดแล้วครับ ขึ้นโครงฝ้าแล้วบัดนี้ฝ้าก็สามารถปิดได้ครับ ปิดฝ้าแล้วปิดแผ่นแล้วยิงแผ่นแล้วบัดนี้ก็เจาะหย่อนสายลงมาไว้ครับตำแหน่งของ ไอ้ไฟแต่ละจุดเนาะ เพิ่นก็สิหย่อนลงมาไว้ครับ ส่วนงานบัว ก็คืองานบัวตอนนี้ ไปอ้อมไปด้านหลังแล้วครับ ส่วนด้านหน้าก็สิเหลือห้องนี้ครับ นี่ส่วนเหลือห้องนี้คืองานบัวครับ ส่วนด้านชั้นสองคือแล้วหมดแล้วครับ งานบัวห้องครัวเรียบร้อยหมด ตอนนี้เพิ่นกำลังลง อ้อมมาด้านหลังครับ งานบัว งานฝ้า งานบัวก็น่าจะอีกมื้อนึง อีกมื้อนึงก็น่าจะจบครับ งานฝ้าก็อีกประมาณ สามสี่ มื้อก็จบครับ หลังจากนั้นก็สิเป็นกระเบื้อง เป็นสีเนาะครับเนาะ เป็นงานสีงานกระเบื้องเข้าต่อครับ ยืนเบิ่งความสำเร็จครับพี่น้อง ยืนเบิ่ง แบบภาคภูมิใจครับ เห็นแบบอลังการนะครับพี่น้องงานสร้างเนาะ เฮาบ่ได้แม่นว่าเรือนเฮาเองเฮาก็ยังดีใจเลยครับ ถ้าเป็นเรือนเจ้าของสิรู้สึกจั่งใดน้อ อยากรู้สึกว่า มีความภาคภูมิใจสักครั้งหนึ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ ในการสร้างเรือนแต่ละหลังของเจ้าของ เรือนของเจ้าของสร้าง ได้มื้อนี้โอ้ยได้ความคืบหน้าไปส่ำนี้ มื้อนี้ได้ความคืบหน้าไปส่ำนี้ มันสิรู้สึกจั่งใดน้อ ถ้าอยากรู้ความรู้สึกนั้นเราต้องสร้างเองครับ แต่มื้อใดล่ะสิได้สร้าง เก็บเงินอีกจักปีจั่งสิได้ สู้ต่อไปครับพี่น้อง ในเมื่อเรา ยังสู้เนาะ เรายังมีความหวังเราก็สู้ต่อไปครับ สักมื้อความหวังความฝันเรามันต้องสำเร็จแหละครับพี่น้อง เนี่ยช่างไฟเพิ่นเก็บของเรียบร้อยครับ สุดยอดครับพี่น้อง แต่ละช่างเฮ็ดงานกันแบบป๊าด เก่งคักครับ ปูดปูดปีดปีดเลยครับ ตอนนี้เวลา หกโมงพอดีครับ ช่างเพิ่น เก็บให้แล้วครับ ช่างไฟร้อยสายให้เสร็จภายใน มื้อนี้ครับ ทำโอหนึ่งชั่วโมง ส่วนที่เหลือก็คือสิเป็นหัวหน้าแล้วครับ มาเก็บงานมื้ออื่น มื้อนี้มาหลายครับ มื้อนี้มาเจ็ด เมื่อวานมาสี่ มื้อนี้มาเจ็ดครับ เมื่อวานมา วางท่อซื่อๆครับ ก็เลยใส่คนบ่หลายเนาะ มื้อนี้ห้อยสายก็เลยใส่คนหลายแน่ ครับ โดมานี่โดพาน้องมานี่แล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ส่งกำลังใจนะครับเนาะให้กับน้องอุ๋งอิ๋งที่เพิ่นบ่สบายครับ กะมื้อแลงเพิ่นมีอีกสองงานเฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปร่วมงานได้บ่เนาะครับเนาะบ่าวโทนก็รอ ทางต้นสังกัดเพิ่นอัปเดตอยู่ครับว่าน้องจะไหวไหม น้องจะขึ้นคอนเสิร์ตได้หรือเปล่า ถ้ามีการอัปเดตบ่าวโทนก็สิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ติดตามกันครับตอนนี้ก็คือเฮาร่วมส่งกำลังใจ ร่วมส่งแรงใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งกันเนาะครับเนาะ นี่ครับ ปดีปดีปดี บ่มีหยังดอก เมื่อยก็นอนซื่อๆนี่ล่ะ แค่อยากนอนอ่ะดุกดิกวะ เบิ่งโดครับ โดแล่นลงน้ำสามื้อละ บ่ต่ำกว่าสามสิบรอบครับชั่วโมงละห้าเทื่อ นับตั้งแต่สิบโมงเป็นต้นมานี่ แล่นลงชั่วโมงละห้าเทื่ออย่างน้อยครับ สานั่นครับนั่นสาที่ว่าสิเอา วาสนาไปผูกกินหญ้านั่นแหละครับ โดเพิ่นสิแล่นลงสานั่น แล่นลงปุ๊บ แล้วก็แล่นขึ้นมาเลยเลยครับปื๊ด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 แล้วก็มานอนเกลือกขี้ดินจังซี่ล่ะ นี่เปียกๆอยู่ก็นอนเกลือกขี้ดิน นอนเฮียงกันเนี่ยเป็นตะเบิงขนาดเลยพี่น้องเบิ่งเพิ่นนอนเฮียงกันอายกับน้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านเป็นกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิงเนาะครับเนาะฝากเบิ่งโฆษณาบ่กดข้ามโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ